อืมเป็นในหลืบไปเลย
ผมเคยมาอยู่มาใหม่ๆก็มาจำพรรษาอยู่
อืม
แต่มันห่างกันแบบอยากไปเห็น
ป๊าดพี่น่ะ <coughs> ทางพี่น่ะ
ที่ปวดก็กิน
โอ้งามเนาะ ถ้ำไหม
เออ
มาที่เหรอ
ครูบาแพทย์มาเห็นจักเทื่อแล้วบ่
บ่
บ่ทันเห็นบ่โอ้
บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ
ป๊าดสองชั้น กุฏิสองชั้น <laughs> นอนนี่ก็ได้นอน
โอ้ผมมานอนนี่เนาะ
นอนใต้ก็ได้นอนเทิงก็ได้นอนเทิงก็ได้
ผู้ใหญ่ก็นั้นผู้ใหญ่แน่ก็มันนี้
เอ
สร้างเขามาฮอดบ่ครับ
อ
มาอยู่
มาอยู่มากับเพิ่นสิมาฮอดพี่อยู่บ่
นี่คือ
เป็นหลืบหินเลยตัวนี้
กุฏิสองชั้น
ไปเข้ามาเบิ่งนำกัน
บนยอดเขาภูวัวนะครับ พระสร้างกันเองนะครับ
โอ
เนี่ย
บ่ได้มาเยอะ
อ้ยู่ในซอกหลืบ
ใหญ่ตัวนี้
บ่มีคนอยู่
เป็นหลืบอย่างดีเลยตัวนี้
ที่หินนั่นแหละบัดนี้ก็เลยเฮ็ดเจาะเหล็กขาด
สวยงามนะครับ ท่านใด
อืม
สนใจปลีกวิเวก
โอ้ยอาจารย์เล็กมาเห็นเลย
ชอบความสงบนะครับ
โอ้เพิ่นมักขนาดเลยนี่ครับ
มาทีละ
เราก็มาได้นะครับ
เทิง
เพิ่นมาภาวนาถึงผู้
นิมนต์นะครับทุกรูป
มามาโลด
เป็นป่าธรรมชาตินะครับ
นี่ผมเป็นกัปตัน
เพิ่นมักอยู่นำภูนำผาเนี่ยโอ้คักเนี่ย
มีน้ำใช้ไฟฟ้าก็ใช้ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ
พี่แต่เป็นหลืบงามเลยทั้งพี่แม่
ครับ
อืม นี่น่ะ
ผมจะของมาเบิ่งจุดเลย
มีหม้องทำวัดอิหยังอีกนะ
หัวพระผมผมนะ แต่ผมผมบ่เคยเข้ามาเป็นยังไง
อืม
งามเลยว่ะ ผู้ใดมาธรรมชาติเนาะ
เนาะ
ผมมาขนาดเลยเลย
โอ้
มาที่ไหนมาอยู่ที่ก็อยู่
คันหน้าฝนนี่คือสิคักขนาดเนาะนี่หน้าฝนนี่ครับ
ฮะ เตียง
มันสิได้ธรรมชาติขนาด
มานี่ก็ได้
<laughs> ทั้งฝนตกทั้งหยังนี่โอ้ หน้าหนาวนี่ก็คักเลยเด้นี่
มาสิ
น้ำนี่เลยอ่ะ
นี่ทางใต้นี่เบิ่งรีวิวจังซี้
ผู้ใดย่านพลาดนี่ก็อยู่ข้างเทิงเนาะ
เออ นั่นน่ะ
แต่ว่าที่แต่ปวดบ่ปวดบ่ขึ้น
โอ้จักมันสิกินหยังเนาะ
ครับผม โหมันบ่มีแนวกินแล้วรุ่นน่ะ
วิทยาศาสตร์นะ
อืม <laughs> โอ้เอ๊ะเอ๊ะดีเนาะ
อันนี้จะบ่มีเสียงรบกวน
ครับผม
เสียงในบ้านกับบ้านบ่ฮอดนำมีแต่มีอีกติ้งอย่างเดียว
กลางคืนเป็นตาเงียบเนาะครับ
แอร์ห้องแอร์อัตโนมัติ
อืม
โอ้ครับเย็นตลอดปีเนาะ
เย็นเดะนี่
อืม
เย็นแม่นครับ โอ้
มีไฟดีไหมพอ
โอ้ครับขนาดเนาะ โอ้ เนี่ยคันพาเนาะคันจะพาโยมมาขอ
ดีเนาะ ฮะ
ขอครูบาอาจารย์เนี่ยให้โยม
อืม
พ่อพักอยู่นี่ดีขนาดนี้
มาที่ไหน
<laughs>
มาก็มา
คักอยู่ครับ มักนำอยู่ครับผม
มาก่อนไหวมาพักนี่ไปเลย
คุณย่างดีเลยครับ
เฮ็ดจังนี้
ย่างดีเลย
พอปานภูทอกปานนั้นน่ะ เพิ่นเฮ็ด
โอ้ยกับ ปูงัวครับ
อือ
ดูง่วงเฮ็ดแบบ
ภูงัวเนี่ย
ผมเฮ็ดแบบบ่บ่อยากอันนั้นเงียบ
คลิปนี้นะครับ
อยู่สงบสงบ
สองสัตว์ ปวกกูมีกินอยู่นะ
ที่กระปวกที่ว่าปวกหลัง
มีไฟให้พร้อม
ไฟฟ้าไฟฟ้าเซลล์ จะมีแผงนึงคือเครื่องลงมาใส่หม้อนี่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเลย
อยู่ได้สามองค์เรื่องกันมาอยู่เนาะ
อืม มีม่านด้วยนะม่าน
ที่ย่านนั่นเอง
โอ้มีมาก
ว่าย่าน คือท่านผมได้
สามสั้น
สามชั้น
สั้นแรก สั้นเทิงให้สั้นกลางแล้วก็สั้นเทิง โอ้
ระดับผู้ย่าน
ออกแบบดีนะครับผม
เนี่ย
ที่ที่มันหลายมันก็คือเหลือหลาย
ถ้าคุณยายมาก็ทำข้าวตรงนี้ได้นะให้พระอยู่บน
เออ ใช่
เออ
ใช่
แบ่งกันนอนนะ
แบบนั้นก็ได้นะ
เออพระก็ไปหาโน่นตามกฎตามวิเวกโน่นต่าง
อันนี้ก็ทำอีกด้วยนี่
ห้องน้ำอยู่ไกลจากนี่บ่สิครับผม
นี่ที่เขียวเนี่ย
เอ้า ห้องน้ำก็บ่ไกลเดะล่ะ
ๆเออ
นี่อยู่หม้องนี่
ได้อยู่นะ
ห้องน้ำก็
ก๊อกน้ำของพ่อ
อื้อก๊อกน้ำก็มี
นั่นดิ
<laughs>
เออเนี่ย
ก็ดีแล้วก็มุ่งมุ่งเต็มลุก
เอ้า อันนี้
ทำอันนี้ทำผ้าเชื้ออันนี้
อันนี้มันเป็นหยังซะครับ
อันนี้
หินตกใส่บ่นี่ครับ
ต้นไม้
อ๋อต้นไม้
ไม่ หินลงผ่าเอง ลงเหงาเลยคืนเดียวแค่นี้
อืม
ให้เขาก็อยู่เขาเคยอยู่
โมจะทำเป็นถ้ำอยู่เนี่ย
แต่ก่อนนี่มุงเบิดเดะนี่นะครับ
ผมเลยมุ่งหมดเลย ปวมเท่าคุณเลย
อืม
นี่ห้องน้ำ
ผมเมา ผมแค่เห็นลงมาใส่ทีเดียว
อืม
อันนี้ อีกอย่างทั้งนั้นก็ถูกอวยไทยเวทตกครับ
ครับผม
เกียงมาถึงบ่เอายังไว้ ถ้าให้ผู้ใดอยากติดวิเวกเขามาอยู่ได้
สองพันห้าร้อยสามสิบสองเป็นครับ
ครับผม สามสิบสอง ซุมเราบ่ทันเกิด
ยัง
คันสามสิบสองนะ
เอา นี่เป็นพระเตียน เอาตรงนี้เตียนอะไรอยู่นี่นะ คือแค่อันนี้ก็หาเตียงงานมาไว้นี่ก็ได้นอน กำกดเป็น
หน้าฝนนี่น้ำลงมาบ่ครับหม้องเนี่ย
บ่บ่มี จะได้เข้ามาสิ
อืม โอ้
ยามนี้บ่มีฝน
ครับผม
ฝนจะไหลออกนอกเลย
อืม เป็นในหลืบไปเลย
ผมเคยมาอยู่มาใหม่ๆก็มาจำพรรษาอยู่
อืม
แต่มันห่างกันแบบอยากไปเห็น
โอ้ทำเลยพี่ตรง
สวยดี
ถ้ำลึกเดะ
ดีสบาย ประมาณกันนี่แค่แล้วทำกันนั่งคืนครับ
แต่ว่าอยู่นำหินจะสิเย็นเดะ
บ่อัพพร้อม
อืม
ครับ มันเย็น
ทำบ่อัพพร้อม
มันโล่งๆดี
ครับ
อ๋อเลือกเอาไปที่ทำไหน
<laughs>
นี่ทำทำนี่ก็แค่ใช่เลย แต่ที่นี่แค่แค่ของน้ำมันกัน เป็นก็ของเป็นวันเพื่อนโรงเรียน
โอ้ห้องน้ำก็อยู่ในนี่ ใกล้ๆเลยตัวนี้ครับ
เออแบบนี้ก็ได้อยู่เนี่ย
นี่ล่ะ ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งหน่อยจั่งซี้ โอ้งามเนาะ เป็นหินโขดใหญ่เลย
อยากมาเขามาใครอยากมา ที่มันเป็นเพื่อน
โอ้
โอ้เป็นโพรงถ้ำจั่งซี้เลย โอ้โห
ห้องน้ำก็ย่างดี โอ้คันมาเข้ามาผู้เดียวคันบ่มีครูบาอาจารย์เพิ่นมานำนี่จ้อยก็มาบ่บ่พอ
<laughs> คันพากันมานี่มาบ่ถึกเดะนี่ครับผม <laughs>
มามามาหมองภาวนาให้แต่
โอ้ เป็นถ้ำไปข้างหน้าอีกนะ มีเพิงหินไปทางหน้าอีกนะ